สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ หลังจากที่ลงเสร็จแล้วครับนี่ก็ทำการล้างครับ ไม่รอช้าครับ ล้างS700 ของเราก่อนครับนี่ ล้าง S700 ว่าจะซื้อวัสตือมาบาดมือนี่
บอกกล้าครับ
นี่ กูโทรหาแล้วแม่งว่ารับบาดมือกูยางแห้งเลย นี่ครับ ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยครับ ดู ก็สวยเหมือนเดิมเลยครับรถผมนี่สวยเหมือนเดิมบื้อยองรถเจ้าของมาสั่น ทีมงานครับดิสกี้ครับ <laughs> วันโบก
บัวสองวันบัววันแล้ว
นี่
โอ้โห
เฮ้ยจมสายยางลูกพี่ได้ไหมล่ะมึง
เดี๋ยวมากเดี๋ยวมันหัก เอา นี่ก็
รับน้องเร็ว
เท่าแก่ครับ
ไปตอนรับ
เป็นยังไงครับเดี๋ยวเป็นยังไงครับเป็นยังไงรถสวยไหม ฮะสวยไหม อู้แป๊บยังเหลืองๆอยู่เลยครับนี่ โอ้ งามโพดเนาะ พี่น้อง
ซื้อขอมา
ขอครับขอมาหัวแพงดอก เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเว้ย จะไหนมาจากไหนเนาะนี่ โอ้ลงปลามาบ่ครับ ลงปลามาบ่โอ้ผู้สาวมาครับ โอ้ เอา ไทยสาวเนาะบ่ได้ไทยคนมีแฟนนั่นล่ะ ลบเด้อลบเด้อวน นี่ สาวมาหาถึงบ้านเลยครับโอ้ ไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นยังไงบ้างเนาะ
โอ้
ฮะ คิดถึงกันไหมนี่
มึงคิดหอดดอก
ฮะโอ้คิดหอดแห้งนะโอ้ยจักสิวางไหนเนาะ ท่านว่าคิดหอดแห้งมาสั่น
ท่านได้เบาอยู่
แม่นบ่เอาโอ้ยท่านได้บอกโอ้ยจ้าจ้า เฮ้ย
เฮ้ยเมียมาแล้วแม่เหรอ
เมียบ่มีเมียมีกับเมียพี่ต้องมาแล้วเนาะก็เมียพี่ไม่มีเนาะ
เขามีสิทธิ์เขามีสิทธิ์ใจเลิกเลยว่าสัตว์
เออ
เลิกไหม
เฮ้ย
ใจเลิกกับสาวคู่ว่ะ
ซ้ำเมียพอกันตอนไงด้วย
เอาสาวครับพ่วงว่าสัตว์12 ล้อสิครับให้
เนี่ยเดี๋ยว
ก็บอกมา
ปั้นให้ครับเลยเดี๋ยวดำให้
เสื้อดอก
ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูป
เอาสาวคู่ว่าสัตว์
โอ้ย
ถ่ายรูป
เมียก็ให้ถ่ายรูปถ่ายรูปส่งให้น้ำเด้อ
ฮะ ส่งให้เจ้าเหรอข่อยงากงากดูนี่ สาวมาครับ
มีเวลาค่อยจากมือเนี่ยเนาะ
ฮะ
มีเวลาให้จากมือ
เดี๋ยวค่อยจะไปหาเจ้าอยู่
นี่
แต่ค่อย ยันเจ้าฆ่าค่อยน่ะ
ขาดเมียอะไร
ฮะ แต่ถ้าเจ้าไม่ฆ่าค่อยค่อยก็จะฆ่าเจ้า
เอาทาย
เฮ้ย
เบิดลิขสิทธิ์เด้นี่เนาะสำเนียง
นี่ครับ มาถึงบ้านครับต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยฮะ
ไม่ใช่ว่าไหน น้องเขาถาม
เฮ้ย
เขาขับได้32ล้อกระจอก
ขันใจก็นอนอยู่หนีรถ
ใจวะ
นี่ครับ
ถ้าเมียเจ้าบอกว่าเขาจะเป็นใจ
บ่มีดอกเมียมีก็เมียพี่ต้องอยู่สิเห็นไหมพี่อยู่คนเดียวนี่เฝ้าสมบัติคนเดียวนี่
โมแม่นเรามือนั้นจะไปกับไผ
น้อง
โอ้แม่นแล้ว
บ่เห็นน้องก็หน้าบูดติ
น้องหน้าบูด
บ่แม่นดอกก็บูดก้อนนั่นแล้ว บ่จอดซื้อทุเรียนเด้
โม แม่นคอยโทรหาเขาเลยบอกว่าหน้าบูดใจ
นะ
เขาสู่เขาได้บ่เอาตามจริงก่อน
ย่านอยู่บ่
สู้เขาได้บ่
ย่านหยัง
ย่านอยู่บ่
บ่หน้าตาไหมเขาสู้เขาได้บ่
อ้าวความสวยไม่เกี่ยว
ไอ้บ่เคยเห็นตัวจริงเลยนี่
แม่นหน้าตาบ่เกี่ยวดอกเนาะ
สู้ได้บ่
หน้าตาบ่เกี่ยว
แม่น
โอ้
เนาะ12ล้อก็ขับได้
เป็นจังได คือได้มาหาฮะ
เอาแกอยากแวะมาหาเนาะ
ก็ได้ยินข่าวว่ามีรถ12ล้ออีกคันแล้ว
แม่นเนาะ คิดฮอดเท่าจังไดก็
เอาโอ้ยกินหอดแต่ก่อนบ่ได้ก็คือเก่าหั่นล่ะ
ฮะ เฮ้ยบ่ว่าแต่ก่อนแล้วสอดก็ได้
นี่ส่งมาเป็นหยัง
สอจอตัวนี้
ผู้รถเป็นหยัง
ครอบตัวนี้
ขอบเต
แกจะได้ไปจัดชีวิอาครับเด้อ
ตาอ้วนมาเอาตาหูก
เอาว่าสติกเกอร์
เอ๊ะไปหาซื้อหมวกว่าได้ไหม
เอาติ๊กเกอร์มาได้ติดยางโอ้ยติดกระจกโอ้พิษ
โอ๊ยคอยบอกให้เองแต่จะบอกว่าติดยางเลยแหละ
ท่อเสีย
เบิ่งรอดอย่างงามพี่น้องถ้าเจ้าสิเอาสติกเกอร์ค่อยมาติดล้อรถ
นะ โอ้เบาแตกวะ
เป็นตาให้อยู่บ่นี่
เบาแตก
เดี๋ยวแคทเอาติดบอสายเลย ติดบอสายเลย
พี่นั่งเมีย
จอง
แคทจอง
บอสายไอ้ว่างเนี่ยขึ้นไปเบิ่งว่ะ
ว่างแต่มื้อนี้แหละ
แน่ ว่างอีหลี
มือไม่ว่างก็บ่ว่างดอก
ว่าง ไปไหนรถไอ้งามบ่
บ่งามดอก
ฮะ ล่างไม่ไหมเนี่ยนี่
จะมีอะไรดอกกัน
ฮะ
เออตามนั่นแหละ
บ่งาม บ่งามซ้ำแคทดอก
โอ้ยยังนี่
เอา พาชมรถงามเนาะ
เอากระสมอยู่เนี่ย เข้ามาแล้วเด้อคันนี้พี่น้อง
นี่ครับ ฮะ
เข้ามาแล้วไง
นะ ก็ขับมาแล้วตัวพาไปแลนงานมาเที่ยวหนึงไหม
บ่เคยไปน้ำจิกเกลือ
บ่เคยไปยังไงมื้อนั้นก็ไปน้ำกันอยู่น่ะ
มือได้
มื้อนั้นน่ะมื้อไปอุบลนั่นน่ะ นี่ครับก็สาวแคทมาเยี่ยมครับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายครับขำๆครับ หยิบเลยดีไหม FC
เบิกกระเจ้ายังบ่เศร้าเลย
หันหลังนะ <laughs> ว่านี่หันหลังเลยเด้อ
โอ้ยเนาะเจ้าลงเมียเจ้าก็เห็นคือเก่าหั่นล่ะ
ก็ได้ญาติไอ้ประทายดอก
โอ้ยจังไหนเขาก็ไปน้ำลบคลิปคือเก่าหั่นแหละอย่าให้เขามาน้ำตบข่อยก็พอ ถ้าตบพื้นมาสินะ
เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โหด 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 พี่น้อง ฮะ ฮะ
บอกว่าเราเหลียวหลัง เราระแวง
ระแวงนะ ย่านถืกค้อนนะ
ค้อนลอยมา
สาวแคทมาเยี่ยมเลย วันนี้ก็ล้าง 12 ล้อพอดีครับ นี่ สายปั้นครับ สายปั้นของเรา ฮะ ขับได้ เจ้าขับบ่ล่ะ ขับได้เลยแหละ แม่นล่ะเนาะ ขับ ฮะ บ่ฮู้แล้ว
โอ้ เอามาหาที่ขับรถง่าย
ขับได้เลย รถข่อยนี่มันแรงเด้ เหยียบเบรกนี่จึ๊กจึ๊กเลยแหล้ว
โอ้ย เว้า เจ้าคือบ่เคยขับมา คันนี้ขับมาแล้ว
นะ ขับมาแล้ว เจ้าเหยียบเบรกเทื่อนึงข่อยเกือบตกรถน่ะ มื้อนั้นน่ะ ข่อยจำได้เลยอะ
ใครบอกเจ้าบ่บอกข่อยบ่
ฮะ
คือบ่บอกตอนนั้นนะ เบรกบ่ดีเด้อ ว่าจังซี่แหม
เบรกดีอยู่ เดินตามแล้ววันนี้เรา พุ้น พุ้นไป
โอ้ย พี่น้องก็เจ้าย่างตามข่อยแหม
ไปชมคันใหม่ก่อนพุ้น งามบ่
คันใหม่มันบ่งาม
แน่ เดี๋ยวอ้ายเฮ็ดงามกว่านี้อีก นี่ โอ้ สวัสดีน้องนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาหาถึงที่เลย เพราะว่าวันนี้พี่จะเสียให้ 1,500 นะครับนะ
ใช่ เอามา
1,500 ไอ้ดม ซื้อโตเลย
สังเกตได้
1,500 เอ้ย
ใส่เอามาเบิ่ง เอามาแม่
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
เอาเมื่อกี้นี่เอาให้ล่ะ
เอา
เออ มา
เอา
เอาลักษณะคน เฮ็ดคลิปมอบเงินกัน
มา เอา 1 บาท
โอ้โห
คนเฮามันมีค่ากันเสมอ
ไปมาเหรียญโปรยทาน
บ่ได้ดอก คันของดีนะมันต้องลองก่อนจ่าย
โอ้ย
คันจ่ายแล้วจังลองบ่ได้
ถ้าติดใจล่ะ
คันติดใจก็บ่ต้องเสียแล้ว ฟรีได้บ่ ฮะ
อยู่ยาวเลย เอาเลย อยู่ยาวเลย
ฟรีได้บ่
มีหลายคนดิ้น
นนนนน
โอ้ย จังไงค้อนลอยมาน่ะ เห็นอยู่บ่น่ะ โอ้ยเนาะ ก็บ่แซ่บแต่ทางโค้งพุ่น
ฮะ เขาเป็นเขาหันหน้าหนีบ่ บ่แม่นจังได๋ อีนี่แหละมึงเอามาเมี้ยนมื้อคืนน่ะ นี่ครับ ก็ล้างครับลูกน้องผม ไม่มีอะไรมากมายครับ ดู สวยครับ สุดจัดเลย โอ้
เปิดเพลงไงนะ
เปิดเพลงวะ เออ เพลง เปิดเพลง แมนข้อมานำเนาะ
บ่ เออ บ่ บ่
เอา เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะสินะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ด้วยเด้อ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งเด้อ ก็ฝากติดตามแฟนใหม่ด้วยครับ สาวแคทพ่วงซิ่งครับ
แฟนใหม่
โอ้ย แฟนเพจบ่ผิด โอ้ย บ่ผิดพี่น้อง เอ้า
เอาเลย
สวัสดีครับ
เอ้ย